อดีตสาวแซ่บตัวแม่บอกลาซิลิโคนทนหนักอกหนักใจมานาน สิบสอง ปี หลังทนแบกไว้นานกว่า สิบสอง ปีในที่สุดอดีตดาราสาวคนดังครีพัสวีพิษสอนอัครภา ก็ตัดสินใจขึ้นเขียงผ่าตัดเอาซิลิโคนที่หน้าอก สองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรออกหลังทนหนักอกหนักใจมานานกว่า สิบสอง ปี โดยครีพัสวีพิษได้เผยภาพคู่ซิลิโคนพร้อมระบุว่า สองก้อนนี้มันได้ออกไปจากชีวิตดิฉันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ดีใจที่สุดเหมือนได้เกิดใหม่ เบาสบายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หนักอกหนักใจมากว่า สิบสอง ปีวันนี้ได้คืนร่างแล้ว เจ็บตัวนิดหน่อยแต่ใจมาเกินร้อยมาก เดี๋ยวยังไงจะมาประมวลภาพและผลมาให้ชมกันนะคะ บอกเลยว่ามันสุดยอดมากๆเกินคาดมากจริงๆ สาวๆ คนไหนที่มีปัญหาอยากแก้ไขหน้าอกหรือเบื่อจะโทงเทงอีกต่อไป ปรึกษากันได้เลยนะ อาจารย์สุเมธเก่งมากๆๆๆๆๆสุดยอด แอทบูชองคลินิก Official แอทเกษมราชเซอร์เจอรี่